เพื่อนๆจ้าเจ๊จะมี ผลไม้ประหลาดมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะ นี่เป็นผลไม้ป่าในประเทศออสเตรเลียนะ เมืองที่เจ๊อยู่คือเมืองแคน บ้านเราจะเรียกว่า ต้นยาง ยางต้นนะ ยางต้นคือมันจะมียางเครือ ถ้ายางเครือนี้เวลาลูกดิบมันจะสีเขียว ถ้าสุกมันจะสีเหลืองใช่ไหมจ๊ะ แต่นี่คือยางต้น ลูกดิบมันจะสีเขียวแบบนี้จ้ะ สีเขียวแบบนี้นะ ถ้ามันสุก เวลามันสุกมันจะเป็นสีแบบนี้จ้ะ นี่คือยังไม่สุกเท่าไหร่นะ ถ้าสุกหมดมันจะสี สีออก ม่วง ทั้งลูกเลย จะไม่มีสีเขียวปน เวลาผ่ามาเสร็จมันจะเป็นแบบนี้จ้ะ แบบนี้นะ เพื่อนๆ อร่อยมากเลย เจ๊เคยกินตอนเด็กๆนะ สมัยอยู่ที่เมืองไทย พอดี อยู่แถวบ้านมันมีต้นสี่ห้าต้นจ้ะ เจ๊ก็เลยเก็บมา ชื่อวิทยาศาสตร์คือ star apple นะเพื่อนๆ อร่อยมากเลย แต่เวลาเพื่อนๆกินนะ ระวังนิดนึง ด้านขอบมันนะ จะมียางสี ขาวๆเพื่อนเห็นไหม แล้วเม็ดมันมันจะเหมือนเม็ดละมุด จ้ะ อร่อยมากเลยจ้ะ จ้า สวัสดีจ้า ผลไม้ป่าในออสเตรเลียจ้า